สวัสดีค่ะ พบกับนินิวรถบ้านสมชายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอนะคะ TOYOTA VIGO ของเราตอนนี้มี VIGO เข้ามาอยู่ 2 คันนะคะ คันนี้ขอนำเสนอคันแรกก่อนเลย คันแรกเป็น TOYOTA นะคะ Hilux VIGO ตัวนี้เป็นตัว Double Cab ค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G ค่ะ ตัวท็อป เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ รถเป็นปี 2009 นะคะ สำหรับราคาขายของคันนี้นะคะ 299,000 บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถใช้งานอยู่สำหรับสาวกของ VIGO นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นมาเต็มมาก ภายในนะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เป็นสีเบาะหนังสีเบจนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับง่าย คันนี้นะคะระบบภายในนะคะ เครื่องเสียงสามารถรองรับวิทยุ CD MP3 ได้นะคะ คันนี้เปลี่ยนระบบเครื่องเสียงใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกล้องถอยเวลามองเวลาถอยหลังนะคะ สภาพเครื่องยนต์ยังใหม่นะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะน็อตสกรูยังอยู่ในจุดเดิม มาต่อกันที่คันที่ 2 ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux VIGO Champ นะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner ตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ เครื่องยนต์ 2.5E ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ รถคันนี้เป็นปี 2014 นะคะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ 419,000 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ สาวกของ VIGO ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเพจรถบ้านสมชาย หรือว่าสามารถทักเข้ามาสอบถามกับนินิวโดยตรงได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ